ทราบไหมครับว่ามะเร็งตับเนี่ยเป็นมะเร็งที่เจอบ่อยเป็นระดับสองในมะเร็งในคนไทย แต่เป็นสาเหตุการตายเบอร์หนึ่งของมะเร็งในคนไทยนะครับหนึ่งมะเร็งที่เกิดจากเซลล์ตับเราเรียกว่ามะเร็งตับ อันที่สองเป็นมะเร็งที่เกิดจากเยื่อบุท่อทางเดินน้ำดี อันนี้เรียกว่ามะเร็งท่อทางเดินน้ำดี และที่สามเป็นมะเร็งที่เกิดจากมะเร็งชนิดอื่นแต่แพร่กระจายมาที่ตับ กลุ่มที่จะเสี่ยงเกิดมะเร็งตับนะครับในบ้านเราที่เจอบ่อยๆก็คือไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ B หรือไวรัสตับอักเสบ C นะครับ อันที่สองก็คือพวกที่ดื่มสุราเรื้อรัง จนเกิดตับแข็งจากการดื่มสุรานะครับ อันที่สามปัจจุบันมาแรงขึ้นเรื่อยๆ คือภาวะไขมันพอกตับ พอไขมันพอกตับเนี่ยก็ทำให้เกิดตับแข็งและมะเร็งตับได้ ปัจจุบันเราพบว่าบางคนเนี่ยต่อให้ไม่เป็นตับแข็งก็จะเกิดมะเร็งตับได้ เช่นไขมันพอกตับ หรือการติดเชื้อไวรัส บี ที่บางคนอาจจะยังไม่ต้องมีตับแข็ง แต่ที่แน่ๆคือการมีตับแข็งที่เป็นตัวการหลักที่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ ทราบไหมครับ มะเร็งตับส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไร จะไม่ทราบว่ามีมะเร็งตับเลย บางคนไปทราบเพราะว่าไปตรวจร่างกายเจอค่าสารบ่งชี้มะเร็งตับในเลือด หรือไปทำอัลตราซาวด์แล้วเจอก้อนมะเร็ง เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นไม่มีอาการ มะเร็งตับเมื่อมีอาการทีไรก็มักจะเป็นมะเร็งที่เป็นมากแล้วหรือระยะที่รักษาหายขาดไม่ได้ และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมะเร็งตับเป็นสาเหตุการตายเบอร์หนึ่งในมะเร็งในคนไทย เพราะว่าคนที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยกว่าจะมีอาการมักจะเป็นมะเร็งตับระยะที่ลุกลามไปแล้วนะครับ จริงๆการรักษามะเร็งตับเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับระยะของการเกิดมะเร็ง ถ้าเป็นมะเร็งตับระยะเริ่มต้นนะครับเรายังสามารถรักษาด้วยการผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งออกนะครับ หรือถ้าคนไม่ได้ผ่าตัดเรามีวิธีการเรียกว่าใช้คลื่นความถี่สูง หรือใช้ไมโครเวฟเนี่ยนะครับฉีดเข้าไปในก้อนมะเร็งและฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับ แต่ถ้าสมมติคนที่เป็นโรคมะเร็งตับอยากให้จำว่ามันมีสองโรค โรคหนึ่งคือโรคมะเร็งตับ อีกโรคนึงสำคัญคือภาวะตับแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นโรคที่มีตับแข็งด้วยเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยที่มาบ่งถึงการรักษา เช่น เป็นมะเร็งตับระยะเม็ดเล็กก็จริง แต่โรคตับแข็งเนี่ยเป็นขนาดรุนแรงแล้ว อันนี้ก็คงผ่าตัดหรือฉีดฆ่าทำลายเซลล์ตับไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปคิดถึงการผ่าตัดเปลี่ยนตับ เพราะก็ได้ทั้งตับอันใหม่ที่ไม่มีมะเร็งด้วยครับ อันแรกขอแตะไปที่วัคซีนนี่ก่อน วัคซีนนี่เป็นการเพื่อป้องกันการเกิดโรคไวรัสตับอักเสบเรื้อรังนะครับ แต่อยากเรียนให้ทราบว่าเรามีเฉพาะวัคซีนป้องกันไวรัส B นะครับและมีป้องกันไวรัส C งั้นไวรัส C ก็ต้องไปหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะติดเชื้อไวรัส C มาเช่น การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยก็สิ่งที่เราทำได้คือ หนึ่ง ทีนี้ได้กล่าวแล้วว่าภาวะไขมันพอกตับก็เป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งตับที่ปัจจุบันนี้เจอขึ้นได้บ่อยก็คือต้องควบคุมอาหารออกกำลังกาย เพราะว่าคนที่น้ำหนักเกินอ้วนนะครับ แล้วก็จะมีภาวะเกิดไขมันพอกตับได้ก็ควบคุมอาหารออกกำลังกาย อย่าให้น้ำหนักเกิน ข้อที่สองรู้ไหมครับมันมีอาหารหลายอย่างที่ปนเปื้อนสารเราเรียกว่าอัลฟาท็อกซิน สารเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งตับมากยิ่งขึ้น สารนี้ในบ้านเราเจอตรงไหนครับถั่วลิสงตากแห้งนะครับพริกป่นผมอยากชวนให้ดูนะครับ ลองไปฉีกพริกตอนที่เราตากแห้งเพื่อจะทำพริกป่นสิครับ ฉีกข้างในจะเจอเชื้อราเป็นสีน้ำเงินดำนะครับนะสร้างสารอัลฟาท็อกซินที่สำคัญคือเชื้อราโดนความร้อนก็ตาย แต่สารอัลฟาท็อกซินมันทนความร้อนได้ถึง สองร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส ที่ต้องพูดประโยคนี้เพราะแนะนำให้ใจบอกไม่ให้กินถั่วลิสงบอกไม่เป็นไรคั่วถั่วกินเองบอกคั่วยังไงอัลฟาท็อกซินก็ไม่หายครับพอพูดอย่างนี้เสร็จบอกโอ้เป็นคนชอบกินถั่วไม่กินถั่วทำยังไงครับ เราไปกินอย่างอื่นที่ไม่มีอัลฟาท็อกซินก็เป็นถั่วเหมือนกันเช่นถั่วปักอ้าถั่วแมคคาเดเมียพวกนี้หรือถั่วพิสตาชิโอพวกนี้ไม่มีเชื้อรา